สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสัญญาออนทีวีในช่วงนัดพบนัดคุยวันนี้นะครับได้มีโอกาสดี พบกับนักธุรกิจหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็ยังเป็นประธานนะครับในการที่จะรวบรวมกลุ่ม ของนักธุรกิจเข้าด้วยกันที่เราเรียกกันว่า BNI นะครับนั่นก็คือคุณ บุญอนันต์พัฒนสินหรือว่าคุณต้น ซึ่งขณะนี้ก็อยู่กับนัดพบและคุยแล้วนะครับก็ขอสวัสดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับคุณต้นครับในฐานะที่เป็น
สวัสดีครับ
ประธาน BNI Ocean Chapter
ครับผม
นะครับ เอ๊ะคำว่า BNI เนี่ยนะในแวดวงนักธุรกิจที่รู้จักมาคุ้นก็คงจะรู้แหละแต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยที่จะรู้จักสักเท่าไหร่อยากจะขอความชัดเจนเรื่องนี้ครับว่าคืออะไรตรงไหนอย่างไรครับ
ได้ครับ BNI ย่อมาจาก Business Network International ครับ
ครับ
เป็นองค์กรที่รวบรวมนักธุรกิจเข้ามาเพื่อทำการค้ากันในระบบ Referral Marketing
อืม
บอกต่อเราไม่ใช่ MLM เราเป็นการเอาสินค้าของเรามาขายกับคนในวงแวดวงธุรกิจด้วยกันเอง
ครับ
โดยปราศจากคอมมิชชั่น นะครับแล้วเราก็มีการบอกต่อให้เพื่อนมาซื้อสินค้าเรา
อืม
เราแนะนำให้เขามาซื้อสินค้าเพื่อนเรา นะครับ
อืม ก็หมายความว่านะ มาร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจ
ใช่ครับ
ก็บอกว่าเป็นการเพิ่มยอด ธุรกิจเป็นแหล่งรวมของนักธุรกิจอยากทราบว่าในกลุ่มของ BNI Ocean Chapter ที่ศรีราชานี้ มีบรรดานักธุรกิจต่างๆเข้ามาร่วมเยอะไหมครับ
ตอนนี้ครับ BNI Ocean Chapter วันนี้เรา Grand Opening นะครับที่โรงแรมโอ๊ควูดนะครับ
อืม
ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้า
ครับ
นะครับมียอดธุรกิจเบื้องต้นนักธุรกิจเบื้องต้นคือ 35 ท่านนะครับมารวมกลุ่มกันจริงๆเราตั้งเป้าว่าจะมียอดนักธุรกิจรวมกันนะครับให้ได้ 75 ท่านครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ยังสามารถที่จะมีการขยาย
ตอนนี้คือวันนี้พอเราหลังจากจัดงาน BOD คือ Business Open Day แล้วนะครับก็จะมี Visitor ที่เราเชิญมาวันนี้นะครับสนใจก็จะสมัครเพิ่มนะครับพอสมัครเพิ่มไปหนึ่งต้องมีเงื่อนไขว่า
ครับ
BNI คืออาชีพต้องไม่ซ้ำกันคุณต้องยอมรับกติกาของ
อืม
BNI ได้
ครับ
นะครับเช่นจะมาประชุมตอน 6 โมงเช้า นะครับทุกวันอังคารได้คุณต้องเสียค่าสมาชิกคุณต้องยอมรับกฎกติกาทั้งหลายได้คุณต้อง พร้อมที่จะเรียนรู้ระบบและกติกาของการเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่า BNI ตั้งแต่ที่ผมสัมผัสมาคือผม 6 เดือนที่แล้วกับ6 เดือนนี้ผมเปลี่ยนไปในการมุมมองของธุรกิจ BNI เปลี่ยนให้ผมมองธุรกิจว่าผมต้อง เป็นธุรกิจแบบ Giver Gain นะครับคือ motto ของ BNI เราต้องรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่าที่จะมาฟาดฟันกันเองเราควรจะมา
อืม
farming กันไม่ใช่มา hunting
อืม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 
นะครับ ยอดขายเราเนี่ยจะเพิ่มในลักษณะว่าคุณเป็นผู้ให้ผู้ให้ย่อมเป็นผู้ที่ได้รับ
ครับครับ
นะครับ
นี่คือสิ่งที่ยึดไว้เป็นหลักการ
ใช่ครับ เป็นหลักการของ BNI
เป็นนะครับเอ๊ะ BNI เนี่ยจริงๆแล้วมาจากไหนอย่างไรครับ
BNI นะครับเริ่มต้น ตั้งแต่ปี 1986 โดยดร.ไอแวนส์แมนเนอร์นะครับที่อเมริกานะครับ
อืม
ถูกนำมาเข้าเมืองไทยเนี่ยปี 2006 โดยคุณกรกิจเถลิงนวชาติหรือคุณปิงนะครับเป็นประธาน
ครับ
BNI ประเทศไทยนะครับนำเข้ามาแล้วก็เปิด chapter แรกที่กรุงเทพนะครับ BNI เนี่ยตอนนี้เรามี 37 chapter ของเราเปิดวันนี้เป็น chapter ที่ 37 นะครับมีที่กรุงเทพ
ครับ
20 กว่า chapter มีเชียงใหม่มีพิษณุโลกมีสุโขทัยมีภูเก็ตนะครับทุกจังหวัดก็เริ่มเปิด chapter นะครับโดยที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยเวลาเรามารวมตัวรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยทุก chapter ก็จะมีการประชุม ของ chapter ตัวเองแล้วก็จะมีประธานแต่ละ
อืมอืม
chapter ก็จะประชุมเพื่อรับนโยบายขึ้นมาแล้วก็นโยบายมาผลักดันให้มี เขาเรียกอะไรครับมีประสิทธิภาพมีแรงผลักดันให้ทุกคนต้องไปทำยอดออกไปสร้างยอดให้กับธุรกิจของเพื่อนธุรกิจของตัวเอง
อืมอืม
เวลาเข้ามาใน BNI ผมประทับใจตรงนี้ว่าไม่เคยมีใครมา ถามเลยว่าผมทำอะไร
ครับ
ไม่ใช่ไม่เคยโทษนะครับขออภัยผมไม่เคยต้องไปถามใครเลยว่าเขาทำอะไรหรือใครทำอะไร
ครับ
เขาก็จะเรียนรู้ว่าผมมาทำธุรกิจอะไรแล้วเขามาถามผมประโยคแรกเลยว่ามีอะไรให้พี่ช่วยไหมจะให้พี่ขายใคร
อืม อืมก็แปลความว่าเขาก็จะช่วย
ช่วยเราขายของครับ
ขายของหาลูกค้า
กลายเป็นว่าวันที่
อ่า
BNI มีเครื่องมือครับ
ครับ
BNI มีเครื่องมือเช่นการ one to one คืออาจารย์สัญญากับผมมาเรียนรู้ธุรกิจซึ่งกันและกัน
ครับ
วันหนึ่งอาจารย์สัญญาก็เอาน้ำผมไปขาย
อืม
สิ่งที่ผมจะตอบแทนอาจารย์สัญญาคืออาจารย์สัญญาขายอะไรครับ
ครับอืมอ
บอกผมหน่อย งั้นผมขออนุญาตเอาธุรกิจของอาจารย์สัญญาไปขายเพื่อน
ืม ครับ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 
ถ้าใน BNI เรามี50คนแปลว่าเรามีเซลล์ที่เป็นมืออาชีพที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่สามารถขายธุรกิจของเขาได้เขาก็สามารถจะขายธุรกิจของเราได้อีก50คนออกไปขายให้เราใช่ไหมครับ
อืม
และอย่าลืมว่าหลักการของ BNI คือคุณจะเข้ามาได้1คุณต้องมีคนอยู่เบื้องหลังคุณ100คนคือ ลูกค้าหรือซัพพลายเออร์100คนที่อยู่เบื้องหลังของคุณ
ครับ
ผมต้องการจะรู้ว่า100คนเบื้องหลังของอาจารย์มีใครนะอาจารย์พอจะแนะนำให้ผมรู้จักได้ไหม
อืม ครับครับครับ
อาจารย์แนะนำมาก็จะเป็นสิ่งที่ referral เขาเรียกว่า referral ที่เป็นคุณภาพ
ครับ
เช่นผมอยากรู้จักบริษัท A อาจารย์บอกบริษัท A เนี่ยอาจารย์ยื่น referral ให้ผมคนนึง
อืม
อาจารย์ครับนี่มันยาม
อืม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 อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมาเป็น BNI อาจารย์ครับรู้จักนี่กรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ
แปลว่าผมเข้าไปหาเขาผมจะสามารถปิดยอดธุรกิจได้เลยหรือไม่ได้เราก็จะรู้ว่าบริษัท
อืม อืม
A ไม่ได้ขอเป็นบริษัท B แล้วกันไม่ต้องเสียเวลาผมจะหาบริษัท
อืม
A ใช่ไหมครับหรือผมทำอาชีพผมธุรกิจขายน้ำดื่มแบรนด์ไทเกอร์ผมไปขายยื่นเจอแต่ front หน้าโรงแรม
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งอาจารย์บอกว่าเนี่ยกรรมการผู้จัดการโรงแรมนี้เขานั่งอยู่ เดี๋ยวแนะนำให้ซื้อไม่ซื้อโรงแรมนี้ซื้อผมก็ไปหาโรงแรมถัดไป ผมก็อยากจะขายคน
อืม
5,000 คนที่อยู่ใน chapter กลายเป็นว่าผมมาประชุมทุกวันเจอ50คนแต่ข้างหลังคุณมีอีกคนละ100แปลว่าผมมาเสียเวลาตอนเช้าครึ่งวันของวันอังคารมาพบเจอคน
อืม อืม
5,000 คน
5,000 คน
ใช่ซึ่ง 5,000 คนเนี่ยผมสามารถเข้าไปเจอชนตัวเลยนะครับนี่ก็เลยเป็นข้อแข็งของ
นะครับ อืม
BNI
ครับจากการแนะนำของสมาชิกนะ
จากการนั้นผมมาสมาชิก
อืม
วันที่ผมเข้ามาสัมผัส BNI วันแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า สิ่งที่ผมได้คือ ทำไมผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมผมต้องตื่นเช้า
ครับ
เพื่อนผม โทรชวนผมหลายรอบมากผมไม่ไปหรอกมันตื่นเช้ามันตื่นเช้ามันเป็นอุปสรรคมากเขาโทรมาจน3รอบเนาะงั้นผมลงไปดูเขาส่งรูปมาให้ดูเฮ้ยนี่
ครับ
6 โมงเช้าแต่นั่งกันเต็มห้อง
อืม
มาทำอะไรกัน
ยิ่งกว่านักเรียนอีกนะ
ใช่นี่เหมือนนักเรียนครับคุณมาทำอะไรกันเราก็ต้องเอะใจว่าเขามาทำอะไรกัน
<laughs> ครับ
ถ้าเราเป็นนักธุรกิจก็ปล่อยมันไว้6 โมงเช้าไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาอันนี้เราไม่ใช่นักธุรกิจ
อืม ครับ
เขามันต้องมีดีครับเขาถึงมากันแล้วเขาแต่งตัวใส่สูทผูกไททุกคนพร้อมมาตั้งแต่6 โมงเช้างั้นขอมาดูสักหน่อยหนึ่งว่าเขามีอะไร
ครับครับ
วันที่ผมมาดูวันแรกผมก็เห็นอย่างที่เราเห็น Business Open Day โอ้โหคนเยอะเขาให้ยอดกันเขาเรียกว่าเล่ากัน
อืม
นี่มันแบบแลดูเหมือนเป็นเกม
ครับ
แลดูเหมือนกับคุณมา hard sell กันมาก
อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่ยอดมาสรุปยอดมา10 ล้าน20 ล้านเฮ้ยเขาเอามาจากไหนกันอ่ะ
อืมอืม
งั้นอาทิตย์หน้าวันนี้ผมก็สมัครไม่ได้ค่ะ
อื
chapter นี้มีคนขายน้ำแล้ว
ม อืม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 
ผมรู้สึกเฮ้ยทำไมเราเสียโอกาสเราก็รู้สึก fail แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเปิด chapter ใหม่นะคะงั้นผมขอลง
อืม
chapter ใหม่เลยผมรีบไปปุ๊บลงทะเบียนเรียบร้อยพอ chapter ใหม่เปิดผมก็ไปนั่งสัมภาษณ์กับเขาผมเป็นสมาชิกคนที่10ของ
อ๋อ
chapter Ocean
อืมอืมอืม
พอวันที่ผมไปวันแรกผมก็เจอคน10คนภาพเปลี่ยนไปจากคน 300-400 คนอันนี้10เราจะลองตั้ง chapter ใหม่
ครับ
อาจจะไม่มีก็ได้ถ้าอยากมีก็ต้องหาสมาชิกโอเคต้องไปหาคนที่มีแนวทางกับเราอุดมการณ์กับเราซึ่งมันค่อนข้างจะยากในการตั้ง chapter คนที่จะมานั่งคุยกันทุกวันทุกอาทิตย์อาทิตย์ละวัน
อืมอืมอืม
พอตั้งมาสิ่งที่ผมได้คือรุ่นแรกๆครับเราเป็นพี่น้องกันนะ
ครับครับอืม
เราเป็นเพื่อนกันนะ
อ่า
ไกลไปไกลมาเราเป็นกัลยาณมิตรทางธุรกิจ
ครับ
พี่ขายให้นะพี่แนะนำให้แล้วนะอันนี้โอ้พี่ขายอะไรครับแล้วก็แนะนำของเขาเราไม่เคยไปขายของตัวเองเลยเพราะขายของตัวเองเราขายได้คนเดียวแต่พอเราอยู่ BNI ปุ๊บผมมีเนี่ยซัพพลายเออร์ในมือผมเพียบเลยที่แบบคุณสามารถเข้าไปขายได้ วันนี้มาเจอใน BNI ครับ BNI เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเหมือนกระรอก
ครับ
เราเป็นกระรอกทุกตัว
อืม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 
กระรอกต้องหาโพรง โพรงมันใหญ่มากกระรอกตัวเล็กเข้าไปโอกาสมันก็ใหญ่สำหรับกระรอกตัวเล็กมันก็เกินไปเราจะไปกันเขาไว้ก็ไม่ถูก
โอ้ ครับ
โพรงเล็กกระรอกตัวใหญ่วิ่งเข้าไปมันก็ออกไปไม่ได้มันก็ล้นกันไปหมดเพราะฉะนั้น BNI ก็คือกระรอกทุกตัวต้องมีโพรงออกแล้วเราจับมือออกอ่ะพี่ไปรูนู้นพี่ไปโพรงนี้พี่ไปโพรงนี้แล้วทุกคนออกไปหาแสงสว่างพร้อมๆกัน
อ
แล้วก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจพร้อมๆกันทุกธุรกิจก็จะมีโอกาสโตไม่ใช่ผมสร้างตึก50ล้าน
ืม อืม
แล้วบริษัทที่สร้างตึก20ล้านงบประมาณ20ล้านทำไงงั้นตึกใหญ่พี่สร้างนะตึกเล็กผมขอนะเดี๋ยวพี่ support ให้พี่เป็น
อืม
power team ให้พี่ดูแลให้ พี่เป็นที่ปรึกษาให้เป็นที่ปรึกษาธุรกิจเพื่อนคู่คิดทางธุรกิจกัน
อืม
นะครับอย่างธุรกิจของผมเองเนี่ยผมเจอธุรกิจที่ ผมทำธุรกิจเจ้าแรกๆโรงน้ำแข็งโรงน้ำดื่มแรกๆของชลบุรีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับอื ม
ธุรกิจผมเนี่ยอยู่ใน blue ocean มาตลอดวันดีคืนดีมีการโปรโมทขึ้นมาธุรกิจน้ำดื่มกลายเป็นธุรกิจที่อยู่ใน
ครับ
red ocean
ครับ
ใช่ไหมครับวันนี้ผมมาเจอ บี เอ็น ไอ Ocean Chapter ผมเจอพันธมิตรทางธุรกิจคู่ค้าธุรกิจที่เป็นพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรผมรู้สึกว่าผมอยู่ใน Beautiful Ocean
อ่า
เป็นทะเลที่สวยงามมากผมไม่ต้องการมาจะมานั่งหาแล้วไม่ต้องมานั่งแข่งไม่ต้องมานั่งฆ่าไม่ต้องมานั่งฟาดฟันไม่ต้องมานั่งตัดราคาการตัดราคาทำให้เราเจ๊งครับยิ่งขายถูกยิ่งผัดกันเจ๊ง
ครับ อืม ครับ
BNI คุณขายของที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม คุณขายถามว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าเรามีคุณภาพเขาจะต้องไปใช้เครื่องมือ BNI one to one ธุรกิจคุณทำอะไรธุรกิจฉันทำอะไรเรามาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม ครับครับเพราะฉะนั้น ในการที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะครับต่างคนก็ต่างมีเครดิตนะ
ใช่ครับ
มีเครดิตที่ได้แล้วก็เราเชื่อมั่นได้เลยในการแนะนำของเขา
ถามว่าเราเชื่อมั่นได้ไหมเราเจอกันทุกอาทิตย์นะครับอาจารย์
อืม
ใช่ไหมครับทุกอาทิตย์ 6 โมงเช้าคนนี้มา6
<laughs>
โมงเช้าทุกอาทิตย์
อืม
สมาชิกทั้ง 30-40 คนต้องไปถามอาจารย์ทุกวันบริษัทอยู่ไหนทำอะไรเคยทำให้ใครบ้างแล้วข้างหลังอาจารย์เป็นใครเขาเป็น
อืม อืม
reference กันในตัวใช่ไหมครับ
ครับครับ
วันหนึ่งอาจารย์หายไปเฮ้ยเขาหายไปไหนเพื่อสมาชิกก็ต้องไปตามนะงั้นคุณไม่มืออาชีพเราก็ไม่กล้าแนะนำไม่กล้าบอกต่อเขาไปใช่ไหม
อืม ครับครับครับ
หรือถ้าอาจารย์เข้ามาปุ๊บงั้นเดี๋ยวเรามาปุ๊บแล้วได้เครดิตแล้วหนีไปเลยมันก็ไม่ได้ไม่มีใครเขาทำลายตัวเอง
อืม
อย่าลืมว่า network มันสำคัญนะครับ network กับ connection สำคัญมากมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าคุณดีคุณจะดีไปเลยถ้าคุณเสียคุณจะกระจายเร็วว่าคุณเป็นคนไม่ดีไปเลย
อืม แล้วก็มันมีโอกาสเกิดยากเลย
ใช่ก็จะโอกาสเกิดยากเลยใช่ไหมครับแค่คนนึงพูดว่า
อืม อืมอืม
ของคุณไม่ดีคุณโกงเงิน ใช่ไหมครับเขาก็จะพูดคนนี้ไม่ดีและทุก
อืม
chapter ก็จะรู้หมดใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมว่าคุณไม่ใช่แค่โกงแค่คน
ครับครับ
1,700 คนทุกคนมีอีก100 คนอยู่ข้างหลังหรืออาจจะเกิน100แปลว่าอีกเป็นแสนคนจะต้องรู้ว่าคุณเป็นคนยังไง
แล้วก็ยังอาจจะแปลได้ไหมว่าจาก chapter นี้จะรู้จะถึง chapter นู้น chapter นี้เป็นไปได้ไหมครับ
แปลได้ครับเพราะว่า
อ่า
ทุกเดือนจะมีการประชุม chapter
อ่า
ประธานทุก chapter จะต้องไปคุยไปประชุมกันที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อ
MC ทุก chapter คือรองประธานก็ต้องไปประชุม
ครับ
BNI เนี่ยเป็นองค์กรเหมือนบริษัทครับอย่างผมเป็น President ตำแหน่งของบริษัทก็คือ CEO มี Vice President มี
ครับ
Human Resource มีอะไรทุกอย่างมันเทียบกับตำแหน่งของ BNI
ครับครับ
นะครับทุกตำแหน่งจะมีการประชุมของตัวเองใน chapter มีทีมแต่ละตำแหน่งก็จะไปประชุมกับตำแหน่งอื่นของสโมสรของ
ครับ อื
chapter อื่นๆเพราะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเอ้ยไม่ใช่แล้วคุณจะรู้จักกัน50คนคุณจะขายของกันยังไงไม่ใช่ครับอย่าลืมว่าพอคุณเข้าไปใน
ม ครับครับ
BNI Global Network แล้วมันเป็นเครื่องมือที่คุณจะรู้จักเพื่อนคุณเยอะมาก
โอ้ ครับครับเอาละครับเราคง ได้รับความรู้แล้วก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับกับจากคุณบุญอนันต์พัฒนสินคุณต้นนะครับซึ่งเป็น ประธานของ บีเอ็น ไอ Ocean Chapter แล้วพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันใหม่ครับ
ในโลกธุรกิจและการติดต่อสื่อสาร ความต้องการของใครบางคน อาจสอดคล้องกับใครอีกหลายคน ที่อยู่ไกลออกไป สิ่งที่ผู้คนตามหา อาจมีเราเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เป็นจริง เรามีความภูมิใจ และมีรอยยิ้มของความเป็นไทย อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก้าวเดินอย่างมั่นคง และงดงาม ท่าเรือแหลมฉบัง เชื่อมโยงไทย เชื่อมโยงโลก
สนับสนุนโดยท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียน โรงแรมเดอะซิตี้ศรีราชา Your happiness is our mission โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา เราใส่ใจอย่างแท้จริง และโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี อุ่นใจใกล้บ้านด้วยมาตรฐานสมิติเวช ยืนต้น Air Condition and Service รู้จริงเรื่องแอร์
ครับเข้ามาคุยกันกับคุณต้นอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ บีเอ็นไอ โอเชียน Chapter ที่ศรีราชาก็เปิดใหญ่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะนี้ถ้าหากว่าคุณต้นเป็นผู้ที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทน้ำดื่มบางละมุง
ใช่ครับ
จำกัดใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาอยู่ใน chapter นี้ก็เท่ากับว่าเรามีคนที่จะ ช่วยในการกระจายน้ำดื่มเรามหาศาลเลย
ใช่ครับก็คือมันเป็นธุรกิจการ referral marketing บอกต่อเขาใช้ของผมแล้วดีเขาก็บอกต่อว่าเขาของผม
ครับ อืมอืมอืม
ว่ามันดียังไงเขาจะต้องไปเรียนรู้ธุรกิจของผมว่ามันดียังไง
อืม
แล้วมันผมบอกเลยว่าน้ำดื่มของผมเนี่ยเราไม่ได้ขายของถูก
อืมอืม
เราขายของดีในคุณภาพของดีในราคาที่เหมาะสม
ครับ
เพราะฉะนั้นของมันจะดียังไงเพื่อเราต้องรู้ว่าของเราดียังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องมาเรียนรู้ธุรกิจกันว่าดียังไงคุณมีระบบยังไง
อ่า
แพคเกจจิ้งคุณเป็นยังไงถึงดีกว่าคนอื่นเขา
โอ้ อื
BNI บังคับ
ม
BNI มีเครื่องมืออย่างที่ผมบอก one to one เขาต้องมาเรียนรู้ธุรกิจเรา นะครับ
ครับคุณต้นอ๋อถ้าอย่างนี้ท่านในกลุ่มมีตั้งหลากหลายธุรกิจคุณก็ต้องเป็นนักการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ใช่ถึงบอกแล้วว่า BNI ต้องการคนที่ต้องการเรียนรู้เพราะอย่าลืมว่าธุรกิจของเขาวันหนึ่งผมขายน้ำผมจะรู้แค่น้ำ
อืม อืมครับ
ผมไม่อยากจะรู้ระบบการขนส่งเลยแล้วทำยังไงผมอาจจะลดต้นทุนผมได้ผมไม่ต้องการเพื่อนผมขายสีผมไม่อยากรู้เหรอสีเขาทำยังไง
<laughs> เออเออ อืมอืม
วันนี้คืนดีผมอาจอยากจะเซอร์ไพรส์ภรรยาผมก็อยากจะรู้ร้านทองเขาทำยังไงผมขอให้ทำทองชนิดพิเศษทำเองได้ไหมใช่ไหมครับทุกอย่างมันก่อให้เกิดยอดได้หมดเพียงแต่ว่าณวันนั้นเวลานั้นอีเวนต์นั้นเราจะเจอกับใคร
อืม อืมอืม ครับครับ
แล้วเราจะขายของเขาได้ยังไง
อืมครับใน chapter นี้นะครับ Ocean Chapter เนี่ยนะอยากจะรู้ว่ามีหลากหลายธุรกิจมากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับเดี๋ยว
ตอนนี้มี 35 ธุรกิจไม่ซ้ำกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น packaging ร้านทอง
อืม
ร้านฮุกลิฟทำหลายอย่างแม้กระทั่งร้านทำผมนะครับร้านทำป้ายร้านทำนามบัตร
อืม โอ้โหเลยก็เรียกว่าเด็กมาอยู่ในนี้หมดเลยทีเดียว
ใช่ แล้วทุกอาทิตย์เราก็จะดูเลยว่าอาชีพไหนที่ chapter เราไม่มีแล้วเราเป็นที่ต้องการของคนใน chapter เราก็จะต้องไปสรรหามาเชิญเขามาเป็นแขกมาอยู่กับผมไหมธุรกิจของเราทำยังไงธุรกิจของเขาทำยังไงพี่ลองมาสังเกตการก่อนไหม
อืม อืม
BNI อนุญาตให้เข้ามาเป็น visitor ได้2 ครั้ง
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอย่างนี้สมาชิกก็มีนับวันแต่จะหนาแน่นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมอืม
ใช่ครับ หนาแน่นมากขึ้นและเป็นสมาชิกที่มีศักยภาพนะครับ
อืม แตกต่างจากสมาคมยังไงก็จะมีสมาคมพ่อค้ามีสมาคมนักธุรกิจมีสมาคมอะไรต่าง
BNI เนี่ยครับบอกเลยว่าแตกต่างคือ1คือ BNI เราเข้ามาค้าขายของ
ๆครับ
ขายของต้องเกิดยอด
อืม
สมาคมพ่อค้าเราเข้าไปปรึกษาหารือ
อืมอืม
ว่าอันนี้นโยบายรัฐมาอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไงแต่ BNI ถามเลยว่าวันนี้คุณได้
ครับ
referral มาเท่าไหร่คุณได้ยอดหรือยังคุณมียอดเท่าไหร่ยอดของคุณเติบโตเท่าไหร่เราจะมีฝ่าย growth คอยดูว่ายอดที่คุณบอกว่าคุณต้องการ2 ล้านตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้ว
อ๋อเลยครับอืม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  สามารถที่จะ ช่วยได้
ใช่ครับ
แล้วมีโค้ชคำว่าโค้ชเนี่ยก็หมายความว่ามีการแนะนำมีการทำ
คำว่า growth ใช่ไหมครับทีม growth leadership มันจะมีใน
อืม
LT ทีมจะมี growth นะครับก็จะดูว่ายอดขายของคุณเพิ่มไหม
ครับ อืม
แล้วทำไมคุณทำไม่ได้แล้วก็มีทีม NEC คือ
อืมอืมอืม
การให้ความรู้พี่ทำธุรกิจแบบนี้ไหมพี่ทำแบบนี้พี่พูดแบบนี้พี่ทำแบบนี้คนนี้แนะนำพี่ได้มีทั้งการให้ความรู้มีทั้งการกำกับให้คุณต้องยอดเพิ่มนะครับมีทีมทำให้คุณต้องได้ยอดธุรกิจเพิ่มนะครับมันแตกต่างกับองค์กรอื่นเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม อืม
BI วัดที่ประสิทธิผลยอดทางธุรกิจต้องเพิ่มขึ้น
อืมอืม ส่งเสริมกันไม่ใช่ว่า แข่งขันกันหรือยังไงฮะ
ส่งเสริมกันครับไม่ได้มีการแข่งขันกัน
อืมอืม อืมอืม
นะครับเพราะว่าวันหนึ่งที่ผมเข้ามาคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็เป็นอาชีพเดียวใน chapter ผมก็เป็นอาชีพเดียวใน chapter เราไม่ได้แข่งกันใช่ไหมครับ
อ๋อใช่สิ อืมอืมอืม
เรามาช่วยกันทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ครับครับครับในส่วนการทำหน้าที่เป็นประธานเนี่ยนะครับยึดหลักอะไรในการบริหาร chapter นี้ฮะ
สิ่งที่ผมทำครับผมยึดหลักง่ายๆเลยว่า ผมจริงๆอ่ะวันหนึ่งที่ผมทำอ่ะคือจริงๆผมเชื่อว่าผู้ให้เนี่ยย่อมได้รับ
ครับ
ผมให้ยอดธุรกิจเพื่อนผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องไม่ลืมผม
อืม
เขาก็จะหันมางั้นพี่ให้ยอดธุรกิจเราจะเล็กจะน้อยไม่เป็นไรแต่เราเป็นเพื่อนกันสิ่งที่ได้มาผมว่ากัลยาณมิตรทางธุรกิจมันสำคัญที่สุด
ครับ อืม อืมอืม
ผมยึดหลักว่าถ้าเราทำกันเป็นกัลยาณมิตร นะครับทุกอย่างที่ทำให้เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยมันจะก่อเกิดพลัง
ครับ
นะครับมันจะไม่เป็นภาระ มันจะเป็นพลัง
ครับ
เมื่อไหร่ที่มันเป็นพลังปุ๊บผมก็จะเอาแรงผลักดันนี้เป็นพลังที่ทำธุรกิจของผมให้มันดูดีเพื่อนอยากจะซื้อของเราเพื่อนอยากจะแนะนำบอกต่อเรา
อืม
ผมก็ต้องกลับไปปรับปรุงธุรกิจของเราใช่ไหมครับหลักการที่ผมยึดไว้ก็คือผมคิดอย่างเดียวเลยว่า ผู้ให้นะครับย่อมเป็นผู้ที่ได้รับ
ผู้ให้ยอมเป็นผู้รับ
ตามหลักการของ บี เอ็น ไอ คือ Givers Gain
ครับเอาต้นแบบมีตัวแบบมีต้นแบบของนักธุรกิจในดวงใจไหมครับ
นักธุรกิจในดวงใจของผมเหรอครับ
จะเป็นในประเทศต่างประเทศอะไรก็ได้ครับ
นักธุรกิจในดวงใจของผมจริงๆแล้วก็คือเป็นคุณอานะครับ
คุณอา
ใช่คุณอาผมคือคุณวิวัฒน์พัฒนสินครับเป็นอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออก
อ๋อครับคุณวิวัฒน์ ครับ
ท่านเป็นนักธุรกิจที่ท่านบอกเลยว่าธุรกิจเราได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องมีแบ่งส่วนหนึ่งให้สังคม
ครับ
และก็ต้องมีแบ่งส่วนหนึ่งดูแลลูกน้อง
ครับ
และที่เหลือคือส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือพวกเรา
ครับ
สิ่งที่เขาพูดมาแบ่งให้นู้นแบ่งให้นี้คือการให้
อืม
สิ่งที่เราให้กลับไปเราให้สังคมสังคมก็จะคืนกลับมาสู่เรา
ครับ
เราให้ลูกน้องเขาก็จะเป็นพนักงานที่ดีและตั้งใจทำงานสู่เราเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็ปลูกฝังให้ผมรู้สึกเป็นคนที่ให้
อืม
ผมอย่าลืมว่าผมได้ปลูกฝังมาว่าผมเป็นคนที่ให้ครับ Givers Gain จริงๆนะครับ
อืม ครับครับแล้วก็ได้รับมาโดยตลอด
ใช่
นะครับ
BNI เขาจะใช้คำว่าให้โดยไม่จำรับโดยไม่ลืม นะครับอันนี้คือ BNI
<laughs> ให้โดยไม่จำนะ
ใช่ครับ
รับโดย
รับโดยไม่ลืม
ไม่ลืมใครให้ใครรับใครให้เราเนี่ยนะเราจำเขาไม่ลืมแต่เราให้ใครเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ประโยคของดร.ไอซ์เวนแมนเนอร์เขาก็จะบอกว่า change the way the world to does business
ครับ
เปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจ
อืม อืมแล้วมีแนวคิดในการพัฒนากลุ่มตัวนี้อย่างไรบ้างครับ
แนวคิดในการพัฒนาคือผมมาต้องการให้สมาชิกที่มีศักยภาพนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกของเราเยอะๆนักธุรกิจในพื้นที่ที่มีศักยภาพเข้ามาเป็นสมาชิกของเราเยอะๆเพื่อจะเป็นแรงผลักดันให้แรงเหวี่ยงในธุรกิจในองค์กรมันเยอะคุณแนะนำให้ผมผมแนะนำให้คุณพอยอดมันเยอะมันจะเป็นที่น่าสนใจพอเป็นที่น่าสนใจทุกคนจับตาพอทุกคนจับตาเราเหมือนมีแรงกดดันนะครับเฮ้ยเราต้องทำให้มันดีเพราะฉะนั้นเวลาเขามองเรามาปุ๊บเนี่ยความกดดันถ้ามันเป็นวิกฤตเราเปลี่ยนเป็นโอกาสทำให้มันดี
ครับ ครับ อืม อืมอืม ครับ
ธุรกิจของธุรกิจจะโตด้วยความแบบมั่นคงและแข็งแรง
อืม อืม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 
นะครับคุณโตด้วยความมั่นคงและแข็งแรงคุณก็จะมีลูกค้าที่มั่นคงและยั่งยืน
ครับครับก็เป็นหลักง่ายๆอย่างนี้เอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงของภาวะเศรษฐกิจที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่สู้ที่จะดีนักบรรดาสมาชิกในโอเชียนเป็นไงครับ
บรรดาสมาชิกเราก็บ่นนะครับพูดถึงว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีแต่สิ่งที่อย่าลืมว่าเรามีฝ่าย growth เศรษฐกิจไม่ดีพี่ต้องการเจอใครพี่ต้องการขายอะไรพี่บอกผม
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับผมไม่ได้แนะนำยาให้พี่แน่นอนนี่คือกรรมการผู้จัดการบริษัทนี้พี่ลองไปขายดูปิดได้ไม่ได้พี่ลองไปแต่วันที่พี่ได้เจอเขา
อืม อืมอืม
พี่จะรู้สึกว่าโอเคผมได้คุยแล้ว
ครับ
มันก็เป็นการหยิบยื่นโอกาสให้ไม่ได้บอกว่าจะสำเร็จแต่ดีกว่าไม่มีโอกาส
อืม
มีโอกาสให้เราได้ไปพบคนคนหนึ่งที่เรามีโอกาสจะทำธุรกิจด้วย
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าเราจะนั่งเอ้ยผมธุรกิจไม่ดีผมธุรกิจมี BNI ทำให้เราต้อง active ครับตื่น 6 โมงเช้ามา
ครับ
แลกนามบัตร networking กัน one to one หรือยัง
อืม
ใช่ไหมครับคุณใช้เครื่องมือ BNI อะไรไปบ้างแล้วคุณมีกี่ referral คุณได้ยอดทำธุรกิจหรือยัง
อืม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 
เฮ้ยทำไมเพื่อนเขาได้แล้วเราไม่ได้ growth ครับฝ่าย growth เราทำยังไงดี NEC เราทำยังไงดีงั้นคุณทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ ครับครับดูแล้วว่าการทำธุรกิจ กับทางด้านของ BNI เนี่ยนะก็เต็มไปด้วยความตื่นตัวนะครับเอาละครับในช่วงท้ายนี้คุณต้นหรือคุณบุญอนันต์มีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วผมขออนุญาตนะครับว่า BNI เนี่ยเป็นองค์กรที่น่าสนใจสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการจะเรียนรู้ต้องการจะเติบโตนะครับและก็เราชื่อ บี เอ็น ไอ Ocean Chapter นะครับ คนอาจจะเจอกับ Red Ocean มาตลอดนะครับธุรกิจที่คุณทำมาเนี่ยอยู่ใน Red Ocean ตลอดวันหนึ่งที่คุณมาอยู่กับพวกผมนะครับคุณจะอยู่ใน BNI Beautiful Ocean นะครับเป็นธุรกิจที่สวยงามเราไม่ได้เป็นคนโลกสวยนะครับแต่คุณอยากได้ยอดทางธุรกิจคุณก็มาหาพวกเรามาเป็นสมาชิกของเรามาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่ BNI ให้คุณนะครับเราไม่ได้ถามว่าคุณจะได้อะไรจาก BNI คุณจะต้องมาเรียนรู้เองว่าคุณจะ BNI จะให้อะไรกับคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุญอนันต์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
เราพักกันสักครู่หนึ่งและติดตามรายการสัญญาออนทีวีตอนต่อไปครับ